เฮ้ยพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันบ่จ้าขอยก็สบายดีอยู่บ่อยเป็ดปักกิ่งหิมะกินกับยายชมพู่บาทที่นี่หิมะหิมะ Hello everyone how are you? For me I'm okay every day every minute. Come and join me. Duck roast roast duck. Come on come on หิมะพี่น้องหิมะหิมะว้าวก็สิว่าผิดมามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันจอยกัน ออกมาซอยออกมาซอย Duck roast with me โบ้เดี๋ยวมันแต่ไหนเอาไปใส่ละมันมีหมองว่างเลยพี่น้องสุขุสุคนเอาไว้นี่ก่อนเลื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 ่อนมากก่อนจักน้อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้เลื่อนไปนี่ก่อนจักน้อยเนาะจ้ะเนาะโบ้ยนี่บอกนี่อืมน้ำจิ้มเนี่ยนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มซอสนะแม่จ้าน้ำจิ้มซอสปุ่นอ่ะโบ้ยลม ลมพัดมาวีวีมีหมองว่างบ่ล่ะไม่มีหมองว่างมันว่างบ่ได้อะลมพัดมาวีวีเลือดมันแต่เลยเบาลมลมปันลมวีพี่น้องเอ้ยอากาศมันดีอยู่เด้มันบ่หนาวได้จ้าลมมันถังปันถังวีเดี๋ยวนั่งดีๆก่อนอันนี้เป็นน้ำอันบักส้มเขียวหวานปั่นไหมจ้า orange shake orange shake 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 เลือดมันแต่เลยโบยอยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองเชียโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนอ้าเลิศชีว่างไว้เมื่อไรล่ะบ่มีหม่องว่างเลยบัดทีนี้โต๊ะหน่อยโพดเนาะนี่เอานี่ไว้เอาวางไว้นี่ก่อนอ่ะนี่ก็นี่เอาจังไหนล่ะมันจังสีได้มันจังสิกินข้าวได้บ่สิกินกับอันนี้เลยนี่เห็นบ่กินกับถ้วยเป่าถ้วยเป่าก็คือเฒ่าป่วยเดี๋ยวก่อนขอตัดก่อนเบ้ยเอาวางนี่นี่ก่อนมันสิเหี่ยซั่นเด้เดี๋ยวนี้ซั่วสิได้กินเนาะโดดสิมันแต่นบ่แม่นพิธีรีตองเด้จ้ะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนอัน มันบ่มีหม้องว่างแหมจับกัดเลยบ่พุ่นน่ะเป็ดตัวบักใหญ่หนึ่งอืมฮ้อนกัดบ่ได้นี่มีมีดอยู่ มีมีดอยู่นะคะมันเป็นมีดออกจากกรรไกรตัดตูดมันเลย นี่ตูดมัน มันตูดมันนะจ๊ะตูดเป็ด อืม bum bum duck bum คุณอ่ะ very windy today. It's awesome. Windy windy. Cut little bit ก่อนนะอืมโบยฮ้อนฮ้อน หนังมันนี่แซ่บคักเลยหนังมันกรอบ ปากเบี้ยปากเดียว เบอได้มาแล้ว โอ้ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะคะ ตัดอีกก่อน ตัดอีกก่อนตัดอีกก่อน แฟนคลับก็ถามหาแต่เด็กแฝด เด็กแฝดไปโรงเรียนจ้าเด็กแฝดไปโรงเรียน คือว่าเอาเด็กแฝดมากินข้าวน้ำในยายกันไปโรงเรียนจ้ะเพิ่นเลิกเรียนมาเพิ่นก็อยู่กับแม่เพิ่นเนาะมาเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวเพิ่นเนาะอันบ่ ถ้าเพิ่นว่างอีหลีพุ่นน่ะเพิ่นจังสิได้มา กินข้าวน้ำยายชมพู่นะจ๊ะเนาะ อืมว่าโอ้เลิศสมันจันเลยพุ่นน่ะ ฮู้ เลิศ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  อืมวันนี้ บุยเช็ดมือก่อน ชั่วสิได้กินได้เดี๋ยวนี้ เอาเลื่อนไปอีกอ่ะเลื่อนไป สิได้มีหมองว่างอันเข่าจานเข่ายาชมพู่ นี่นี่มามานี่ อืมเลิศ ใช่ล่ะนี่มามานี่ นี่มานี่ เลื่อนไปอีกอืมพวกเจ้าจังสิเห็นชัดๆนะจ๊ะเนาะ โอเคมันบ่ จัดให้มันเข้าที่เข้าทางจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เป็ดเป็ดเป็ดมีเป็ดไม่คือมีเป็ดไม่คือ อืม กินข้าวก็สวยได้มื้อนี่ อืมสิได้สวยๆไง เปิดผอบเจอข้าวสวย <laughs> เลิศใช่ไหมแต่เลย พูดอ่ะ ข้าวหุงอ่ะ หุงเสร็จไหมๆอ่ะเบย เอาหลายๆเราจะไม่ได้ตักดู พูด a lot so I not have to take too many time <laughs> ใส่หลายๆเราเดี๋ยวมือตัวเอาเห็นบ่แบบอีสานอีสานลูกทุ่งเด้สิบอกให้ กินมันมือนี่แหละเปิดมือนี่แหละเอามาเพิ่นเอามือมาให้กินแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เพิ่นเอามือมาให้กินแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจังได๋ลุยแต่บัดทีนี้เบา ลุย มันฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม ซ้อนจังซั่นล่ะ นึกว่าลืมมาซ้อนมา อืม ตักน้ำจิ้มราด มามากินน้ำกัน ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นอัน พะโล้เป็ดเป็นบ่อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็ดอบไหมจ้าเป็ดอบ เอาไปแกได้แมงวันนี่ จับเข้าปากเด้อสิบอกให้ นี่บักพริก ใส่หมดเลยเนาะจ้าเนาะ เลิศสแมนแตนเลยเบ้าส่วนสิได้กินยาได้ยายชมพู่ได้จ้ะหักยายชมพู่ไว้คือว่าน่ะยายชมพู่เป็นหักกระดอกกระแดเห็นบ่เนี่ยมันติดอันนี้เห็นบ่มันติดอันนี้ก็เอาเข่าใส่ นี่ วิธียายชมพู่กินแบบ แบบว่าไม่ให้เสียของเลยเด้ เฮากินข้าวเฮาต้องนึกถึงเวลาเฮาทุกข์เฮายากปากเปียกมีสิกิน เวลาเฮามีกินแล้วเฮาก็อย่าลืมว่าเฮาต้องคิดถึง ระลึกไว้มาเสียงอีกาฮ้อง confirm อืมเลิศมันแต่เลย สี่ลุยได้เลยบัดนี้บ่คือเผ็ดแท้น้ำจิ้มน้ำพริกนี่พุ่นน่ะ <laughs> แล้วเห็นชัดปะจ้า อืมเลิศเหมือนกันเลยบ่เป็นตาเผ็ดแท้ ใส่หมดเลยตัวนี้ ชิมก่อนชิมก่อนบ่อันอันนี้เป็นอันอันพริกอัน กระเทียมเจียวหอมเจียวไหมจ้ะ อืม เลิศ มันฮ้อนอืม พุ่นน่ะอายกระดุนหวนบ่ เห็นบ่ อืม อืม กินกับถั่วลันเตา ถั่วลันเตาบักแตง มันรส อืม กรอบหนังมันอ่ะ กรอบไปดิ เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน Hot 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 so hot อืม แซ่บ What are you having for lunch today? Come join me. เขาจะกินข้าวยังกินไม่กินกัน เลิศคุณน่ะแมงมันไปกันแล้วตบกินหูไรเด้อืม อืม หนัง หนังหนังหนัง มันมันหนังกลางแปลงเด้ หนังเป็ดหนังเป็ดอืม อืม อืม เลิศ ไปแมงวัน อืม อืมแซ่บ มีแมงวันบ่หูไล่ไปทั่วทีบหรอกอย่ามันมาตอมมาจ้ะ แล้วจะให้แมงวันตอมของตอมกับเขามันตอมมันขี่ใส่เลยเด้อืม มันบินผ่านซื้อมันก็ขี่ใส่แมงวันน่ะ มันขี่ใส่ห้าบ่เห็นไงอืม บอกวิธีกินยาชมพู่อ่ะ ไปไกลไกล ได้ปืนมาไล่ยิงแมงวันเดี๋ยวนี้ วิธีกินยาชมพู่ กินแบบว่าบ่ให้เหมือนให้เสียง เออบ่ให้เลียให้เสียง ใส่คำว่าแขวก็ดีแท้ แขวดีอยู่จ้า ไม่ได้ด่าผู้ใดอืม วู้ลมแห้งครับ แล้วมันสิร้อนมือใดล่ะบ่ฮู้แล้วแต่แล้วแต่มันคือว่าล่ะ เนื้อมันนุ่มอืม ไป รสเจ้าน้ำตกแตกซะหรอ เบา เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแต่ มันนัวไหมจ๊ะ อืม มันจะซอยกัน อืม วิธีกินปะ กระดูก พูดออกมาเหมือน แล้วมาเปลี่ยนของ คือเสียงเป็ดปะ เสียงอีกาด้วยนะ อีกาต่างประเทศ หลายคัก ล่มคักนะล่มวีวีเลย มาจีบกันอืม อืม ต้นต้นไม้ อืม อุ้ยหอนหอน หอน น้องชายไปทำงาน ไปเรียนอยู่ของคอม พ่อใหญ่บ่กินเป็ด แม่บ่มัก แล้วพูดนี่มักเป็ดครับ มักเป็ดเนี่ย เป็ดปักกิ่งอ่ะ อืมน่าสนใจเลย ซ่า แล้วถามว่าปั้นน้ำส้มเขียวหวานใช่อย่างย้ายบอกส้มเขียวหวานอ่ะ นี่แหละจ้าปั้นใส่เคียงปั้นนี่ ปั้นใส่เคียงปั้น เคียงปั้นให้เทคเอสพูเนี่ย อืม หัวมัน กลับกลับกลับเป็ดอาบน้ำในคลองหัวกินได้แข็ง ตาย นี่เป็นคอมนี่ ไอ้หนังมันไม่จ้าหนังมันแม่ว่าเราจะเป็นจังไง อืม ครับ ไว้เงียนหลังไหม ไว้เงียนหลังไหม นี่เป็นลูกกระเดือกมันดอกนี่ รู้จักลูกกระเดือกมั้ย นี่ไว้แหงนหลังไหมคือกันนี่เห็นปะ เป็นลำคอมันเนี่ยเห็นปะ หนังมันเด่น อืม มันเลิศ อืม อืม แซ่บ โอ้ลมอ่ะ ลมปานลมนี่ครับ Very strong wind. กระดูกมัน มันแซ่บ ไปกินอยู่เยาวราชนะ ที่ไปพักอยู่เยาวราช ว่าจะไปกรุงเทพว่า บ่แซ่บ อืม อันนี้แซ่บ นี่ เพิ่นว่าเยาวราชเป็ดอบ เป็ดปักกิ่งแซ่บบ่แซ่บฉันพูดไปมาแล้ว อืมเป็นร้านอาหารอ่ะ อีหลี อันนี้แซ่บแซ่บมันนัวจ้ะมันแบบว่าเข้าถึงพริกถึงขิงแหม คนจีนเฮ็ดได้นี่คนจีนเฮ็ด แบบว่าไปซื้อ ซื้อที่เป็นอบสุกแล้ว บัดนี้ ยายผู้ก็มาใส่ อันเตาอบ ใส่เตาอบอีกให้มันร้อน อืมหนังกรอบดีคักยายผู้เฮ็ดอ่ะ อืม บัดนี้เพิ่นน้ำจิ้มเพิ่นอิหยังถึงบัดนี้บ่มันแซ่บบัดทีนี้ พุ่นน่ะ เบ้อเลยสมัยจันเลย หนังมันก็กรอบ อืม เออ นั่งทักเสียอยู่ นั่งโคตรมาด นั่งทับตุ้มมองเจ้าของเจ็บไหมนั่งกับพื้นไหม อืมไปกัน เครื่องบิน เครื่องบินสำรวจ พริกนี่เผ็ดเผ็ดเลย อืม แซ่บ มันเป็นพริกแบบกระเทียมเจียวจริงจ้ะ อืม เลิศ ปลาดุก นางพันธุรัตน์ อืม อืม